สวัสดีครับพบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดู เหรียญพระร่วงหลังรางปืน ของวัดพระธาตุดอยสุเทพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาใน เหรียญที่ มีกล่องมาด้วยนะครับเนาะ ครับ จากเดิมที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นเหรียญที่ อยู่ในกรอบก็คือกรอบสแตนเลสนะครับแล้วผมก็แกะให้ทุกท่านดู วันนี้เนี่ยมาอีกองค์หนึ่งครับก็จะเป็น คนละองค์กับองค์ก่อนหน้านั้นนะคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเนาะ ก็วันนี้เนี่ยที่มีความแปลกจาก คลิปก่อนก็คือ2อย่างนะครับเนาะ เรื่องแรกก็คือมีกล่องนะครับกล่องพลาสติกแบบนี้ที่มาจากวัดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ด้านหลังนะครับเนาะด้านหลังนี่เป็นพิมพ์เจดีย์นูนครับ เจดีย์นูนหรือเจดีย์ลอยนั่นเองนะครับเนาะ ครับ มาดูตัวกล่องนะครับเนาะ กล่องเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกที่ ค่อนข้างลักษณะก็ เก่าอยู่นะครับเนาะเก่าน่าจะถึงยุคนะครับ ก็ด้านหน้าตรงนี้ก็มี รอยแตกเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะครับ ตรงนี้เขียนว่า พิธีมหาพุทธภิเษกณ วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ 9 เมษายน 2515 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี รูปของ พระธาตุดอยสุเทพนะครับเนาะ ซึ่งสัญลักษณ์ของพระธาตุดอยสุเทพก็จะมี ตรงที่เป็น ฉัตรตรงนี้ครับเนาะฉัตรตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรูปทรงของพระธาตุแบบล้านนานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับเนาะส่วนตัวองค์พระก็ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะ ก็จะเป็นพุทธลักษณะแบบ พระร่วงหลังรางปืนนะครับเนาะ ที่พบที่เมืองศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์เจดีย์นูนนะครับเจดีย์นูนก็คือก็จะมีเจดีย์หรือว่าพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยก็จะนูนขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะโผล่ขึ้นมา นูนขึ้นมาจากเนื้อที่เรียบๆอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เจดีย์นูนหรือว่าเจดีย์ลอยนะครับเนาะ ก็จะมีลักษณะที่ลอยขึ้นมานะครับ พ้นออกมาจากเนื้อ เรียบๆนะครับเนาะ ครับ ส่วนอื่นๆนะครับด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าก็ยังเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงรูปทรง ก็จะมีสวม หมวกชีโบนะครับเนาะ สวมหมวกหรือว่าทรงหมวกนะครับหมวกชีโบ ซึ่งหมวกชีโบนี่ก็จะเป็นเครื่องทรงสูงของกษัตริย์นะครับสมัยโบราณสมัยขอมนะครับเนาะสมัยขอมเรื่องอำนาจนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าพระขนงหรือว่า คิ้วนะครับ ก็จะต่อกันนะครับเนาะ คิ้วซ้ายคิ้วขวานี่ต่อกันจะเป็น ลักษณะของ พุทธลักษณะของสมัยขอมโบราณนะครับ ครับแล้วก็รูปของพระโอษฐ์หรือว่าปากนะครับ องค์นี้ก็จมูกก็ ไม่เป็นสันนะครับอาจจะโดน จากการพิมพ์จากการอะไรเข้าไปนะครับเนาะ ครับ ส่วน ลวดลายต่างๆนะครับเนาะก็จะเป็น ลักษณะของพระพุทธรูปยืนอยู่นะครับ แล้วก็ ประทานพรนะครับ ยกมือขึ้นเหนือพระหัตถ์นะครับ แล้วก็มือด้านซ้ายหรือว่าพระหัตถ์ซ้ายนี่ก็จะ เรียบลงมานะครับ ส่วนเสื้อหรือว่าจีวรนะครับเนาะ จีวรก็จะแนบกับพระวรกายหรือว่าร่างกายของพระพุทธเจ้านะครับเนาะ ครับแล้วก็ ทรงสบงแบบนี้นะครับ สบงที่เห็นสะดืออยู่นะครับ สะดือของ พระร่วงรางปืนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับนะครึ่งวงกลมหรือว่า พระจันทร์เสี้ยวนะครับ ลักษณะเหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ก็จะมี สนิมขึ้นบ้างนะครับ ตามความเก่าของ อายุพระนะครับเนาะ ส่วนสบงนะครับก็จะแนบกับ พระวรกายเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะยืนอยู่นะจีวรก็จะ ถึงเข่าตรงนี้นะครับเนาะ นี่ก็เป็นลักษณะของ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ ตรงด้านข้างนี่ก็จะมีซุ้มเรือนแก้วอยู่นะครับ ครอบอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับนอกเหนือจากเจดีย์ก็จะมี ตัวอักษรอยู่นะครับ ซึ่งตัวอักษรนี้ก็ได้ เฉลยหรือว่าไขปริศนาให้กับทุกท่านได้ฟังมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ว่า บางท่านเนี่ยคิดว่า ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาษาขอมนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพระเครื่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมักจะเขียนด้วยภาษาขอมนะครับแต่ว่า พระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเขาเขียนด้วย ภาษาล้านนานะครับ หรือว่าภาษาตัวเมืองนั่นเองนะครับ ภาษาตัวเมืองหรือว่าตัวเมืองนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าอะไรนะครับ เขียนว่า วัดนะครับ วัด พระ ธาตุดอยสุเทพครับวัดพระธาตุดอยสุเทพอันนี้ก็ตัว วะหรือว่าวาแหวนนะครับ เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้หันอากาศนะครับของล้านนานะครับ ตรงนี้เป็นดอเด็กนะครับ ตัวสะกดเนี่ยเขาจะไว้ด้านล่างนะครับเนาะ ตัวสะกดไว้ด้านล่างวอไม้หันดอวัดนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นพระนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพระ นี่ถ้ามีควบกล้ำเนี่ยเขาจะเอา ตัวระไว้ตรงนี้ก็จะเป็นพระนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทอธง สระอา แล้วก็ตัว ตะนะครับธาตุนะครับ ตรงนี้เขียนว่าดอยนะครับ ตัวดะแล้วครับตัวสระออ่างนะครับออ่างของล้านนาก็จะเขียนแบบยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยอยักษ์ ตัวสะกดเป็นยอยักษ์นี่นะครับเรียกว่ายอยักษ์แล้วกันเนาะ ขออนุญาตไม่เรียกเป็นภาษาล้านนานะครับ แล้วก็สุนะครับสุก็คือตัวนี้นะครับ สอเสือ แล้วก็สระอุ นี่สระอุนะครับ เทพนะครับเทพก็ตัวสระเอตรงนี้นะครับแล้วนี่ตัวทะ ทะหรือว่าตัว เทพตัวเทพนะครับพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่ตัวบะนะครับตัวบะตัวบอใบไม้ตัวสะกดนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเนาะ ตรงนี้เขียนว่าอะไรนะครับตรงนี้เขียนว่า ตัวนี้มีตัวทะอยู่ด้านหน้านะครับตัวทะ นะครับทะเนี่ยอันนี้ ผมเคยสอบถามไปกับ คลิปก่อนหน้านั้นนะก็มีคน พี่ท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าทะเนี่ยน่าจะหมายถึงธรรมยุทธ์นะครับเนาะ ตัวนี้ทะแล้วก็ปิดท้ายด้วยมะนะครับอันนี้ที่ผมตอนแรกที่ผมยังไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะครับมีพยัญชนะปิดอยู่ก็คือทะ กับมะนะครับเนาะ มาคราวหลังเนี่ยพี่ท่านหนึ่ง ได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็นี่น่าจะเป็นมหานิกายนะครับก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะแต่ว่า ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะพยายามค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ โอเคตรง ต้นทะปิดด้วยมะแล้วนะแล้วตรงกลางมีอะไรบ้างนะครับ ตรงกลางมีเลขนะครับนี่ตัวเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข9ครับ9อันนี้ตัวสระเอมอม้าเมนะครับ9เม สะนะครับสะสอเสือ สระอานะครับ9เมษา แล้วก็ยอนะครับ แล้วก็ณนะครับ9เมษายนนะครับ เขียนแบบภาษา ล้านนาแต่ว่าอ่านออกเป็นภาษาไทยก็คือ9เมษายนนะครับ 2 5 1 5ครับ ซึ่งก็คือปีพ.ศ.ที่สร้าง เหรียญนี้นี่เองนะครับเนาะก็คือปีพ.ศ. 2515นะครับ9เมษายน 2515นะครับก็คือ วันที่นี้นั่นเองนะครับวันที่นี้เองวันที่ ในการพุทธาภิเษกนั่นเองนะครับเนาะ ครับก็ส่วนของประวัติจัดสร้างนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆเราลองไป ฟังเรื่องของประวัติการจัดสร้างกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยมีใครอยู่ร่วมบ้างนะครับมีความ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับเนาะ ครับพระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็ได้มีการจัดสร้างนะครับแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกหรือว่าพุทธาภิเษกร่วมกันกับพระกริ่งเชียงแสนนะครับ เหรียญพระพุทธสิหิงค์เหรียญพระเจ้าเสตังคมุนีวัดเชียงมั่นนะครับเหรียญหลวงพ่อทันใจ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแล้วก็เหรียญเจ้าคุณพระราชสิทธาจารย์นะครับ แล้วก็มีเหรียญพระอภัยสารทะ วัดทุงยูนะครับ ซึ่งพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่า มีด้วยกัน2พิมพ์นะครับแล้วก็คือพิมพ์เจดีย์นูนแบบนี้นะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็นแบบเจดีย์จมนะครับ หรือว่า บางทีก็เรียกว่าพิมพ์พระธาตุลอยหรือว่าพิมพ์พระธาตุจมเป็นต้นนะครับ ก็ลักษณะก็เป็นพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องนะครับเนาะทรงเครื่องแบบกษัตริย์โบราณนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในอิริยาบถ ยืนนะครับ ซึ่งยืนบนแท่นภายในซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็พระหัตถ์ขวาก็จะยกขึ้นระดับพระอุระนะครับแล้วก็พระกรซ้ายก็ทอดลงขนานกับลำพระองค์นะครับ ลักษณะของ การห่มจีวรนะครับเนาะก็จะทรงเครื่อง ห่มคลุม แนบพระวรากายนะครับเนาะ หน้าตาของพระพักตร์หรือว่าพระพุทธรูปนี่ก็ชัดเจนนะครับ สีหน้าท่าทางของพระพักตร์ของพระพุทธรูปก็จะค่อนข้าง เคร่งขรึมนะครับเคร่งขรึมดูเข้มขลังดีนะครับเนาะ ครับก็จะสวมหมวกชีโบนะครับ ซึ่งพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็จะปลุกเสกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่งมีพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธสิหิงค์จำลองนะครับ ก็จัดทำพิธีขึ้นในวันที่ 9 เมษายน 2515 นะครับโดย คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ฆราวาสนะครับก็จะมีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก็คือสมเด็จย่านะครับสมเด็จย่านั่นเองนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมัยนั้นนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็น สมเด็จพระ ราชินีพันปีหลวงนะครับพระบรมราชินีพันปีหลวงนั่นเองนะครับถ้า เอ่ย พระนามหรือว่า คำราชาศัพท์ผิดก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ครับ ก็ทั้งสองพระองค์นี้ก็เป็นประธานนะครับเนาะ แล้วก็มีการนิมนต์สุดยอดพระเกจิอาจารย์สมัยนั้นนะครับ ด้วยกันถึง108รูปด้วยกันนะครับ ทำพิธีในการนั่งปลุกเสกหรือว่าพุทธาภิเษกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับองค์ที่สำคัญ มากๆนะครับไม่ว่าจะพิธีปลุกเสกที่ไหนก็จะต้องมีนะครับก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเกจิดัง แห่งจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับซึ่งพิธีปลุกเสกที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับแน่นอนก็ต้องมีหลวงปู่แหวนอยู่ด้วยแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่เป็นเกจิดังทางภาคเหนือนะครับขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นหลวงพ่อเกษม เขมโก จังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ อีกองค์ก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนาะจังหวัดนครปฐมนะครับ มีครูบาคำแสนอินทจักโก วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่นะครูบาคำแสนคุณาลังกโลวัดป่าดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่ครูบาชุ่มโพธิโกวัดวังมุยจังหวัดลำพูนนะครับ พระอาจารย์นำจังหวัดนครศรีธรรมราชพระอาจารย์ชุมชัยคีรีเจ้าพิธีฝ่ายคีรีวาสนะครับ ซึ่งนับเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพิธีหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์ดังๆทั้งทางภาคเหนือทั้งภาคกลางภาคใต้ ร่วมกัน ทำพิธีพุทธาภิเษกกันอย่างเข้มขลังนะครับเนาะเท่าที่ทราบเท่าที่กล่าวชื่อมาเนี่ยก็ มากมายแล้วนะครับเนาะเช่นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยเนี่ยหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเกษมเนี่ยแค่นี้ก็ ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับเนาะสำหรับพระเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ครับนั่นก็เป็นรายละเอียดขององค์พระนะครับเนาะแล้วก็ เรื่องราวของรายละเอียดของ คาถาเลขยันต์ต่างๆนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งก็ไม่ใช่คาถาเลขยันต์นะก็เป็น ชื่อวัดนะครับเนาะแล้วก็ประวัติการจัดสร้างหรือว่าวันที่จัดสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ พิธีกรรมพิธีการในการปลุกเสกนะครับที่ยิ่งใหญ่ของพระเครื่ององค์นี้นั่นเองนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้เวลาก็คงจะ ได้เท่านี้นะครับเนาะก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องด้วยนะครับถ้าท่านไหนที่บังเอิญมาเจอ ช่องนี้นะครับก็ ถือว่าเราก็คงมีวาสนาต่อกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน กดติดตามช่องนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับในการนำข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับเนาะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะขออนุญาตจากลาด้วยพระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพนี้นะครับขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ปกปักอภิบาลคุ้มครองตัวท่านแล้วก็ครอบครัวของทุกท่านที่เข้ามาชมนี้ด้วยนะครับให้มีความสุข ปลอดภัยจากการเดินทางต่างๆปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆแล้วก็ มีความสุขร่ำรวยมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ